ครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องสู้ค่ะต้องเป็นกำลังใจให้กันคุณปลาคาฟ เชิญยิ้มค่ะวัยห้าสิบเก้าปีชื่อจริงก็คือกิตติศักดิ์ชูศรีคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันนะคะเจอกับพิษโควิด สิบเก้า ในช่วงสองปีที่ผ่านมางานในวงการบันเทิงไม่มีเลย
อ๋อนี่พี่ปลาคาฟ
ใช่ค่ะนี่
ตลกดังฮะตลกดังตระกูลเชิญยิ้ม
ใช่ค่ะ
ครับ
คือบ้านโดนยึด
อืม
รถโดนยึดนะคะ
ครับ
ทีเนี้ยก็ต้องพยายามหารายได้พี่ปลาคาฟเนี่ยทำทุกอย่างนะ
ครับ
ไปเป็นลูกมือเข้าครัวทำอาหารก็แล้ว
อ่า
ที่ตำส้มตำบ้านครัวดาราไปเป็นพ่อค้าขายทุเรียนก็แล้วไปเป็นเด็กปั๊มก็แล้ว
นี่ตำส้มตำ
นี่ค่ะคือทำทุกอย่างจริงๆเคยชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ตลกสดผ่าน Facebook ร้องเพลงแลกมาลัยออนไลน์ก็ทำมาแล้ว
อืมมีขายทุเรียน
เนี่ยขายทุเรียนเห็นไหมคะ
เออ
เด็กปั๊มก็มีเดี๋ยวดูเป็นเด็กปั๊มด้วยทำทุกอย่างจริงๆใช่
คือตอนนี้ งานตลกอะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้วอ๋อนี่ไปเป็นเด็กปั๊มด้วยเหรอ
ใช่นี่ไงคะคือสู้ไงคะ
โอ้โห
คือต้องสู้จริงๆทำทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณปลาคราฟหน่อยที่ร้องเพลงผ่านโลกออนไลน์แลกมาลัยอะค่ะมาลัยออนไลน์อะค่ะ
คุณสิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบขอบารมีพ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชาให้เสียงกังวานหวานแววดังมีมนตรา
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะในการสู้ชีวิตนะคะ
พี่ปลาคาฟนี่เป็นตลกที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วโอ้โหเล่นเครื่องดนตรีไทยนี่เครื่องดนตรีไทยนี่เก่งมาก
ก็เลยมาร้องเพลงโชว์ลูกคอแบบนี้ผ่านทาง
ครับ
Facebook นะคะก็สดผ่าน Facebook และมาลัยออนไลน์
ครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าคุณปลาคราฟเนี่ยก็ขายบ้านไปแล้ว
อืม
ก็ต้องไปอยู่กับพี่สาวแถวๆบางใหญ่นะคะคนก็ช่วยเหลือกันนะเพื่อนๆในวงการบันเทิงพี่พ้องน้องพี่ก็ช่วยนะคะคุณนุกสุธิดาก็โอนเงินไปช่วยคุณปลาคาฟเนี่ยก็ใช้ชีวิตเพียงลำพังภรรยาเสียไปนานแล้วนะคะแต่ตอนนี้นักข่าวของเราที่ไปเจอมาบอกพี่ปลาคาฟก็ผอมนะ
ครับ
ผอมลงเยอะเลยนะคะงานอีกชิ้นหนึ่งที่ควักเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนทำก็คือกลองยาว
นี่ไงฮะ
ทำกลองยาวก็ขายให้กับเพื่อนๆนักดนตรีแต่ช่วงนี้กลองยาวมันก็ขายไม่ได้คุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะ
เพราะวงดนตรีไทยก็ไม่มีใครจ้าง
ถูกต้องตอนนี้เงินใกล้หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวกลางเดือนนี้จะต้องย้ายไปนครราชสีมาไปช่วยทำร้านอาหารกับเพื่อนสนิทที่เขาใหญ่อะค่ะก็เพื่อนเขาก็ช่วยอะนะให้ไปช่วยถ้าไม่รอดอีกก็กะว่าจะทิ้งทุกอย่างกลับบ้านเกิดที่จังหวัดลพบุรีแต่พี่ปลาคราฟบอกว่าต่อให้ทุกข์ยากขนาดไหนไม่ท้อนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จะหางานทำไม่ขอรับบริจาคด้วยค่ะจะสู้ด้วยหัวใจของตลกคนหนึ่งเท่าที่จะสู้ได้
ตั้งแต่ตั้งแต่พี่โน้ตหลังจากที่คาเฟ่มันปิดมาประมาณสิบกว่าปีนะการผ่อนบ้านเนี่ยมันผ่อนระยะยาวไงทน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 จนทนทนได้ปีนึงมั้ง โควิดมาช่วงแรกก็มันไม่ไหวก็เราก็ปล่อยไปนุกก็โทรมาคนแรกเขาก็ช่วยมา ก็ช่วยมาพอสมควรกัน แต่ผมถ้าผมมีงานมีเงินแล้วผมก็กะไปคืนน้องเขา
พี่บอกว่าพี่ไม่เปิดรับบริจาคแน่นอน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะเราเรายังดิ้นได้อยู่เราก็อยากจะลองดูว่าชีวิตเด็กปั๊มมันเป็นยังไงกันนะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่เอาแล้วเพราะมีมีมีคนที่จะช่วยเหลือเราที่ อยู่ที่เขาใหญ่เขาเปิดร้านเขาจะไปทำงานที่ร้านเขาผมไม่ท้อหรอกครับ ก็ใครลำบากก็เหมือนผมก็สู้นะครับเขาบอกอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
อ่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละนะครับ
ค่ะ